สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 5 ครับ โจทย์บอกว่าสารประกอบใดต่อไปนี้ มีร้อยละโดยมวลของธาตุออกซิเจนสูงที่สุดไฮไลท์ทีนะครับว่าร้อยละโดยมวลของธาตุออกซิเจนสูงที่สุดก็หาเปอร์เซ็นต์จากสูตรธรรมดาโซเดียมออกไซด์โซเดียมเนี่ย Na เลขออกซิเดชันเป็นบวก1ออกไซด์เนี่ย O เลขออกซิเดชันเป็นลบ2เพราะฉะนั้นโซเดียมออกไซด์เขียนสูตร มันก็ต้องคูณไขว้กันกลายเป็น Na2O ตรงนี้ไม่มีใครงงนะครับซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็ชื่อมันบอกอยู่ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็ O ห้อย2แคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมเนี่ย Ca เลขออกซิเดชันเป็นบวก2ส่วนคาร์บอเนตเนี่ย CO3 เลขออกซิเดชันเป็นลบ2บวก2กับลบ2รวมกันได้0พอดี การเขียนสูตรของสารประกอบไม่ต้องคูณไขว้ก็ได้ เพราะฉะนั้นแคลเซียมคาร์บอเนตก็ CaCO3 แล้วก็แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ก็ Mg นะครับไฮดรอกไซด์ก็ OH Mg นี่เป็นบวก2 OH นี่เป็นลบ1บวก2กับลบ1คูณไขว้กัน ก็จะกลายเป็น MgOH วงเล็บห้อย2เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เรารู้หมดแล้วครับว่าใครมีสูตรยังไง แล้วถ้าเราจะหาเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนในกอไก่ นักเรียนก็เอาน้ำหนักของออกซิเจนเนี่ยตั้ง ออกซิเจนเนี่ยมัน 1 ตัวตัวละ 16 หารด้วย MW ของสารทั้งหมด โซเดียมตัวละ 23 คูณ 2 เป็น 46 บวก O อีก 16 กลายเป็น 50 60 62 ทั้งหมดคูณได้ 100 ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ออกซิเจนในกอไก่มา แต่ในห้องสอบจริงคงจะไม่คิดเลข คงจะติดเอาไว้อย่างนี้แล้วก็ดูว่าใครมากสุดใครน้อยสุดก็ได้ เพราะโจทย์ไม่ได้ให้เรียงลำดับอะไร โจทย์ถามว่าสารใดมีร้อยละของออกซิเจนสูงที่สุดแค่นั้นเองนะครับ ตัวต่อไปเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนในขอไข่ ก็เอาน้ำหนักออกซิเจนตั้งตัวละ 16 คูณ 2 ผมจะติดเอาไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตัดกันได้ซัลเฟอร์ตัวละ 32 O ตัวละ 16 คูณ 2 เป็น 32 32 บวก 32 กลายเป็น 64 นะครับ แล้วก็เอา 2 มาตัดกับ 64 มันก็จะเหลือ 16 ส่วนด้วย 32 นะครับแล้วก็คูณด้วย 100 นะครับ เราพยายามตั้งให้ตัวบนเนี่ยมันเป็น 16 คูณ 100 16 คูณ 100 ให้เหมือนกันในทุกสมการ เราจะได้ดูแต่ตัวฐานนะครับ แล้วก็คอควายก็ทำแบบเดิมครับ เปอร์เซ็นต์ของคอควายก็ หาน้ำหนักออกซิเจนก่อน ออกซิเจนเนี่ยมันตัวละ 16 คูณ 3 ก็ติดเอาไว้งั้นแหละ 16 คูณ 3 ติดไว้งั้นเลย แล้วก็หารด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียม 40 คาร์บอน 12 O 16 คูณ 3 48 รวมกันได้101พอดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปอร์เซ็นต์คูณด้วย 100 เราจะไม่เอา100ตรงนี้ตัดกับ100นะครับ เพราะว่าเราตั้งใจทำให้ตัวตั้งเนี่ยเป็น 16 คูณ 100 16 คูณ 100 ให้มันเหมือนกัน เราจะได้ดูคำตอบจากตัวฐานนะครับ 3 ตัดกับ 100 นะครับ มันก็จะได้ประมาณ 33.3 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปครับเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนในงองูสำหรับบางคนที่เขาเก่งๆเลขนะ ผมเห็นเขาไม่ได้คิดด้วยซ้ำเขาตั้งแบบนี้ในใจก็มีนะครับ O เนี่ยตัวละ 16 คูณ 2 ก็ใส่ไปเลยครับ 16 คูณ 2 นะ หารด้วย MW นะครับO เนี่ย16 H เนี่ย1เป็น 17 17 คูณ 2 กลายเป็น 34 34 บวกแมกนีเซียมอีก 24 กลายเป็น 58 นะครับ หารด้วย 58 แล้วก็คูณด้วย 100 นะครับ เอา 2 ตัดกับ 58 2 คูณ 2 เป็น 4 นะครับ2 9 18 ก็ส่วนด้วย 29 นักเรียนเห็นไหมครับว่าจากการตั้งสมการของเรานั้น เราตั้งใจทำให้ตัวตั้งมันกลายเป็น 16 คูณ 100 16 คูณ 100 16 คูณ 100 ทุกข้อ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะดูคำตอบว่าใครมีเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนสูงที่สุดเราก็ดูจากตัวฐานตัวฐานยิ่งมากเปอร์เซ็นต์จะยิ่งน้อย แต่พอตัวฐานยิ่งน้อยเปอร์เซ็นต์จะยิ่งมากเพราะฉะนั้นงองูตัวฐานมันน้อยที่สุดแสดงว่าเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนจะต้องมากที่สุดก็เลยตอบข้ององูได้เลยนะครับในห้องสอบจริงๆเราก็คงจะไม่ได้คิดเลขคงจะกะประมาณเอาอย่างนี้นะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ